สวัสดีจ้าทุกทุกคนเด้อจ้า ไปจ้า ไปเบิ่งรถไต่ถังบาดนี่แอลไปเบิ่งรถไต่ถังนี่บาดโอ้ย ไปเบิ่งจ้ะไปดูด้วยกันว่าจะเป็นแบบไหน ตามปกติข่อยก็กลัวนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดู ข่อยก็ไม่ชอบเท่าไหร่หรอกรถไต่ถัง มันเป็นตาย้านเหมือนเป็นตาเวทีเพิ่นผ้าพังแม่จ้ะ แรงมากๆเวลาวิ่ง แต่ว่าก็สิลองไปเบิ่งจันจ้ะ อันนี้ครั้งที่สองนะคะมา ดูรถไต่ถังจ้ะ ตั้งแต่ขี่อยู่น้ำถนนก็พอแห้งแล้วเนาะ มาไต่ถังบาดนี้โอ้ยสุดยอดอลังการคักเนาะอันผู้ขับรถขับลา แต่ว่าก่อนจะทำอะไรเขาเจ้าก็ไหว้ครูไหว้หยังก่อนเด้จ้ะ เขาเรียกว่ายกคู่ยกคอไหว้ครูก่อน นี่ละจ้ะ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์กับรถ อันไหนรถปิกอัพเนาะ อันนี้บริเวณมุมสูงนะคะระหว่างรอเตรียมการล่อคนล่อหยังให้เขามาครบพุ่นละจ้ะรอเวลาเพื่อจะได้ดู รถไต่ถังนะจ๊ะ ก็เลยเก็บภาพมุมสูงมาให้ชมด้วยกันนะคะเป็นยังไงจ้ะ นี่คือมุมสูงอยู่บนรถไต่ถังจ้ะนี่ ก็เลยเก็บภาพมาให้กันเบิ่งน้ำกันเนาะ พุ่นละจ้ะนั่นละจ้ะรถเก๋งคันนั่นล่ะกับ รถไอ้เอาเต้นเข้าไปอีหนูเต้นเข้าไปโอ้ยหลานนี่สุดยอดความดื้อเลยจ้ะ แขววองวอง ใครแต่เป็นผู้หญิง อันเป็นผู้ชายนี่ก็โอ้คอยละเด็ดจียเด็กปวดหัวอีกอยู่ เกินคักแล้วสายตามันดื้อคักเด้จ้ะ นี่แหละบริเวณข้างบนนะคะบริเวณข้างบนพุ่นนะจ้ะ นั่นก่อนสิเฮ็ดหยังก็ต้องมีการไหว้ครูก่อนล่ะจ้ะ นี่คือเป็น ประเทศไทยเฮาเนาะ สิเฮ็ดหยังทำหยังก็ไหว้เจ้าที่เจ้าฐานบอกกล่าวเล่าแกงทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ ประเพณีเขาเรียกว่า culture ของไทยแลนด์เด้อจ้ะ มาดูรถไต่ถัง ว่ามันสิอลังการงานสร้างซ้ำใดจ้ะนี่จ้ะ กำลังจะเตรียมการ ไหว้ครูไหว้หยังเรียบร้อยก็เตรียมการ ไม่รู้ว่าจะเป็น มอเตอร์ไซค์ขึ้นก่อนหรือว่าจะเป็นรถปิกอัพจ้ะ รถคันเล็กๆ สุดยอดมากๆ ในการความเก่งจ้ะเก่งมากๆ ผู้คนก็มาเบิ่งหลาย ตอนนี้ยังไม่วิ่งนะคะ แต่ถ้าวิ่งเนี่ย โอ้โห สั่นสะเทือนไปเบิดแล้วจ้ะ ผลโอ้ย ว่าเฮ็ดหยังหลานก็ได้ เอาไว้บ่ฟังดอกคือใหญ่ขึ้นมา สะดิดสะดิ่งคือยาค่ะที่นี่เนาะ ธรรมดาล่ะวะเสือบ่ถิ่มแถว กำลังจะเตรียม การขึ้นแล้วนะคะ มอเตอร์ไซค์จ้ะ มอเตอร์ไบค์ สตาร์ทเป็นขั้นแรกจ้ะ เอาวายคู่จ้ะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างวายคู่จ้ะเอาเริ่มสตาร์ทขึ้นแล้วนะคะ ไปเลยจ้า เอา วอร์มจ้ะวอร์มสะก่อนวอร์มสะก่อน จะสิแนมท่านมันบ่ละบาด ไว้แท้เด้จ้ะไปแล้วเอา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย เก่งมากๆจ้ะ สูงนี่จ้ะ ความสูงสูงมากๆนะคะอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปแล้วจ้ะขึ้นไปแล้ว โอ้โห โอ้ยความเร็วสิเร็วส่ำไหนขนาดเฮาเอากล้องจับแท้ๆก็ยังงั้น แวบๆข้าวเดียว โอ้โหปล่อยมือจ้อยจ้ะ ปล่อยมือด้วยปล่อยมือด้วย ดูสิคะ โอ้โห โอ้ยนี่คือใจสุดๆเลยจ้ะ สุดยอดมากๆเลยความเก่งค่ะ โอ้โหปล่อยมือด้วยนานโอ้ว้าวว้าว เดี๋ยวจะซูมให้เขาไม่ให้ดูนะคะตอนภาพที่ปล่อยมือจ้ะ นี่แหละจ้ะ พอรถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วก็จะเป็นรถใหญ่นะคะ สุดยอดมากๆความเก่งจ้ะความเก่งความกล้าเนาะแต่หมู่เฮาเบิ่งเฮาก็กลัวอยู่ ความเก่งความกล้ามาเต็มๆเลยจ้ะ นี่คือรถไต่ถังอยู่งานกาชาดเด้อจ้ะ งานกาชาดของจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ มาเด้อผู้ใดสิมาเบิ่งจ้ะมื้อนี้วันที่ พรุ่งนี้ก็วันนี้วันที่28จ้า จัดถึงวันที่9จ้ะวันที่9กุมภาพันธ์เด้อพ.ศ.
2568 ตอนนี้ชมรถไต่ถังจ้ะชมรถอันนี้มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ มอเตอร์ไบค์ ชมรถไต่ถังตื่นเต้นมากๆแต่ไม่ได้บรรยากาศเสียงสดๆมากจ้ะเพราะว่าไม่บ่ทำงานจ้ะ โอ้โหตื่นเต้นมากๆจ้ะตื่นเต้น ต่อไปก็จะเป็น รถใหญ่จ้ะรถปิกอัพจ้ะ กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะพุ่นละจ้ะ โอ้โห นานเพิ่นสิเฮ็ดจังไดขึ้นละบาดจังสิขึ้นไปได้ แต่ขี่อยู่นำถนนก็ลำบากอยู่เนาะโอ้ย เจ้าสิไปขี่ไต่ถังโอ้ยจะว่าคิดจังไดเนาะหมู่เจ้า ไปฝึกไปเรียนมาแต่ไสก็สามารถเก่งคักแท้ แต่ขี่อยู่ถนนก็คิดยากอยู่ เฮ็ดจั่งใดจั่งไปหาขี่ไต่ถังขึ้นไปแม่นไหม บ่ย้านมันตกเนาะโอ้ ความเก่ง ความสามารถเฉพาะตัวเด้อจ้ะนี่ เลียนแบบกันไม่ได้นะจ๊ะ ความสามารถเฉพาะตัว หมื่นหนึ่งก็บ่มีผู้หนึ่งเด้จ้ะไปเฮ็ดได้นี่100,000ซะ100,000จะมีสักคนหรือเปล่านี่ก่อนจะขึ้นก็ต้องไหว้อีกรอบจ้ะไหว้คู่ไหว้ขั้นไหว้อยู่จังซั่นล่ะจ้ะ นี่คือ เขาเจอ ประเพณีเมืองไทยเฮาเนาะ การไหว้ สุดยอดมากๆนิสัยมารยาท ขึ้นแล้วจ้ากำลังจะสตาร์ทไปแล้วจ้ะ เอาเล็งให้ดูนะคะเล็งตาห้ามกระพริบนะคะ ห้ามตากระพริบจ้ะ ไปแล้วไปแล้วขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นได้หรือเปล่าเอาได้แล้วจ้ะป๊าดมาจริงครับ เอา โอ้ย ข่อยกระทึ่งเบิ่งทึ่งย่านนี่จ้ะอัดกล้องจนสายเนี่ยกลัวมากๆเลยจ้ะ ย่านมันแลนมาต่ำนี่แล้วจ้ะ โอ้โห สุดยอดมากๆจ้ะซ้ำนั่นล่ะจ้ะเอ้ยนี่ล่ะจ้ะ ขับมือเดียวเด้จ้ะ โอ้โหเก่งมากๆจ้ะ นะ นี่คือรถไต่ถังเด้อจ้ะ รถไต่ถังอยู่งานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ ค่าบัตรค่าตั๋วเพิ่นค่ะผู้ละ60 บาทจ้ะ60 บาทขึ้นเบิ่งชมรถไต่ถัง ทุกอย่าง50 บาทแต่ว่านี่ อันนี้50นั่นแหละ ทุกอย่างชมในงานถ้าจะเล่นแบบนี้หรือว่าชมอะไรเล่นอีหยังถูกอย่างจ้ะ50 บาทจ้ะเอาบอกกล่าวให้เพิ่นนำก่อน สุดตื่นเต้นมากๆจ้ะ แต่ว่าข้อยบ่คิดว่าสิเบิ่งอีกดอกพาหลานมาเบิ่งซื่อๆ ข้อยย้าน นี่คือมุมสูงจ้ะไปลงไปละบาดนี้ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ลงไปจ้ะสิไปเล่นอีหยังอีกบุหลานข้อยก็ได้ สุดยอดมากๆในงานกาชาดจ้ะ งานยิ่งใหญ่อลังการ จัดได้ดีมากๆปีนี้จ้ะโอ้ยย่องงานให้เพิ่นก่อนจ้ะ เพิ่นอุตส่าห์มาจัด บ่แม่นย่องธรรมดาเด้ก็เป็นเรื่องจริงปีนี้จัดดีมากๆบาดนี้สิเล่นอันนี้จ้ะ อันนี้ก็50 บาทคือเก่าจ้ะ เล่นนี่หยังล่ะสไลเดอร์บาดนี้ อันนี้เป็นสไลเดอร์จ้ะ อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำสำหรับเด็กน้อยมาเล่นเด้อจ้ะพูดล่ะ เอาเครื่องบิน มีเบิดจ้ะ อันโซนนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นเหมือนกันนะจ๊ะ เครื่องบินจ้ะเครื่องบินเฮียล็อกคอปเตอร์อันนี้เพิ่นเล่น พูดล่ะ มีเบิดจ้ะ งานยิ่งใหญ่มากๆปีนี้ ส่วนอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นี่ แม่นหยังบุเนาะ อะไรละบาด โอ้ย เหลื่อมหยาบๆที่แม่นอิหยังจ้ะ ล่อตาล่อใจไฟแสงสีสุดอลังการมากๆอันนี้ก็ชิงช้านะจ๊ะ ไปเด้อจ้าผู้ใดมีคนหักกับไปชี้ชิงช้า ชิงช้าขึ้นสวรรค์จ้ะ อันนี้ก็เป็นของเล่นเหมือนกันนะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นหนวดปลาหมึกเด้อจ้ะหนวดปลาหมึกก็เป็นของเล่นเหมือนกันจ้ะ เวลาไอ้ที่เขาเล่นน่ะเขาก็จะกางออกหมุนล่ะจ้ะ โอ้โห ทุ่มทุนสร้างคักๆอีหลีตัวนี้หมู่มาหาเงินนี่จ้ะ ทุ่มทุนสร้างขึ้นหนึ่งได้เท่าไรบุเนาะ นะนานเอาขึ้นแล้วนี่ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหเด็กหน่อยมันเราก็ย่านเนาะ โอ้ย เกินบ่จ้ะเกินคักบ่ นี่คืองานกาชาดกาฬสินธุ์เด้อจ้ะ ยังไม่เสร็จสิ้นจ้างานเสร็จสิ้นวันที่9มีนาคม 2568จ้าตอนนี้เริ่มงานอยู่จ้าถ้าใครอยากไปก็ไปชม ได้เลยนะจ้าอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์งานกาชาดจ้า สดสวยงดงามมากๆจ้ะ มีอะไรดีๆ กุลปาลีก็จะเอามาให้เพื่อนๆ และพี่ๆ ป้าๆ น้าอาน้องๆ หนูๆ ได้ชมกันแบบนี้นะจ๊ะ อย่าลืมรับชมนะจ๊ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ไปเลยจ้า ก็จะได้หาคลิปดีๆ ไปที่ไหนก็จะเอามาให้ชมแบบนี้นะจ๊ะ